ดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพอกันคือกับพี่น้องกับสองสาวบัวไลพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
พบพอกันอยู่ป่าพี่น้อง
ไปดีไปดียำบรรยากาศสติ
เศร้าเศร้า ยามเศร้า
มากันมาอย่างเนาะเช้าเลยเนาะเนาะ
สองไอ้น้องพากันสายลุยพี่น้องแต่ตอนนี้เฮา แม่มีโทรว่าบ่มีหมองใส่ว่าสั่น เห็ดบดได้เต็มท้องหัวบักใหญ่
ไม่มีมาหาเห็ดโบดพี่น้องเต็มทุ่งยางมุยมุยมองใส่พี่น้อง
บ่มีหมองใส่
โอ้ยแม่เขาเจอเอากระตามาใส่พี่น้อง
โทรให้สาวบัวไลขึ้นมาว่าสั่น
ขึ้นไปพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง แต่ตอนนี้แม่แม่มี่นะเพิ่นเห็น
มัน
เพิ่นเห็นและโทรหาสาวบัวไล
พี่น้อง
ดอกเห็ดปวก อ่านี่นี่
พี่น้องพี่น้อง ย่ามีเหยียบเป็น
เอาแม่มี่เหยียบ ป้านี่พี่น้องเห็ดปวก
พี่น้อง พี่น้อง
อันนี้ก็เห็ดปวกนี่ เอาแม่มี่เก็บเลย
หัวหัว
หอดพุ่นวะ เอาเด้ออย่าลืมเด้ออันทงอัน
เนาะเนาะ
เดี๋ยวพุ่น ปอดพี่น้องเห็ดปวก อื
นี่กระดอกใหญ่ๆนะ
ม นี่นี่ดอกนี่ ปอดโอ้โหพี่น้องพี่น้อง แม่นหมดเลยทั้งพุ่น เฮ้ยเห็นหาน้องแนนนี่เนาะ เพิ่นอยากมา
นี่อันมามาเคยเก็บเดี๋ยวนี้เนี่ยเคยเก็บเลยมาเบิ่ง
อืม
เคยเก็บเนาะ
แม่มีเคยเก็บดอกมันใหญ่มันใหญ่ปอด
สังเกตเนาะ พี่น้อง
พี่น้อง ทำไมดอกใหญ่แท้นี่
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
หมดจอพี่น้อง
พี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
หมดจอมากินน้ำกัน
แซ่บไปพี่น้องเห็ดพวกนั้นแซ่บเลย
หมดจอมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ให้มีมีเก็บผู้เดียวพี่น้อง
แม่นพี่น้อง ก็ได้ใกล้ๆทางเลยแหละเก็บเห็ดก็ใกล้ๆทาง
เพิ่นบ่มีหมองใส่ เพิ่นบ่มีหมองใส่แลโทรว่าขึ้นมาเก็บเห็ดปวกเด้อว่าซั่น
ใส่ใส่เนาะน่ะเห็ดบดก็เก็บก่อนเดียวเต็มถุงยาง
คนเดียวเต็มท้องยาง
กระตากับบดหูพี่น้อง
ว้ายพี่น้องเอ้ย
เห็ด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 
โพดโพ อันนี้บ่แม่นเห็ดปวกบ่นี่เห็ดบุ
ฮะรถจักรเอามาก
เจ็บเจ็บเจ็บก็เจ้ามาแล้วบาดพี่น้อง อืมอันนี้ก็เห็ดปวกพี่น้องนี่ มันก็แม่นหมดเลยโอ้โหมันก็แม่นหมดเลยพี่น้อง
โอ้ยสิได้เด้ จักเห็ดปวกมันมาแต่ว่านอยากมาแต่ว่านนี่ได้ เอาไปรวมในวานมันชิ้น มาแต่วาน
มันชิ้นมันผ่า อืมไม่มี
มาวานพุทธจุ่มจะบุจะบิอยู่
ได้บักหลายนึงพี่น้องห้องดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่
ดอกมันใหญ่โอ้ดอกดอกพี่น้อง เพราะมันมันออกแบบว่าอันนั้นเนาะ โอ้ ท้องบักใหญ่ได้พี่น้องเนี่ยหิวนะก็ดิ
พี่น้อง
พอแกง
เอาหมูเดียวปกตินี่วิเละนี่นั่นออกผู้เรียกเต็มตาอันเก็บนี่
อืม คนเดียวนี่
อืม
อืม
บด
ใช่ใช่ใช่ ว้าวพี่น้อง นี่คือดอกไงอ๋อมันออกแบบนี้เนาะ ออกแบบนี้เสียงรถเขาจะมาพี่น้อง เสียงรถเขาจะมา ป๊าดสมาดอกใหญ่ดอกปู โอ้ใช่นี่ อืมตีนกับตีนบักใหญ่พี่น้อง ไม่มีตั้งมานอีดีเด้ โอ้ย พี่น้อง เอ้า ไม่มีนั่นหาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเห็น เห็นเห็ดบดบาทนี่ เห็ดปัวเขาก็ได้พอแกง บาทนี้เขามาเห็นเห็ดบดพี่น้อง เต็มขอน พี่น้อง อืมไก่เขาจะก็ไปได้เบิ่งได้พี่น้อง เห็ดบดพอดีสุก โพดโพ นี่พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง หลุดพืชอยู่ อุ้ยสะออนดิ โพดโพพี่น้อง เฮ็ดออก อีดีพี่น้องเอ้ย ผู้ที่สูบแสะผู้ขางก็มีผู้เนาะ เขาเจ้าได้จังบ่เห็นอันนี้เนาะ ทำไมเขาเจ้าเห็นก็เฮาบ่ได้พี่น้อง มันสุ่ม ยามนี้แหละพี่น้องเฮ็ดบดอ่อน ตั้งแต่ดิ มีแต่ดอกมันใหญ่มันใหญ่พี่น้อง สูบแซ่บขึ้นยังนี่ สูบใส่ง่าขัวง่าใส่ แซ่บ ป๊าดพี่น้อง เอาค้อนเดียว โพดโพด เมื่อกี้เห็นเห็ดขาวพี่น้องเป็นสันเป็นสัน แกงก็ได้สุกก็ดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังถามไม่มีพอเพิ่นไปเบิ่งเห็ดปวกว่ายามมันออกอยู่เถอะอยู่พุ่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยไปเบิ่ง อุ้ยตื่นเต้นพี่น้อง บ่คิดว่าสิได้เก็บหลายปานนี้ได้นี่เครื่องกระตาเลยนี่เนาะ เห็ดปวกทั้งหลุม เห็ดบดอยู่ทั้งเทิงนี่ เครื่องกระตาอ้าจนสั่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ประมาณกระตาหนึ่งพุ่นแหล้วพี่น้องคันตอกใส่กระตา พอเขาใส่ ใส่อะนะใส่ถุงหุบไว้ ไม่มียังไปหาเพราะว่าเฮาบ่อยากปลาโหลด ย่านปลาโหลดอยู่ในป่า พี่น้อง ซุปเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บ ซุปใส่ปลา ซุปเห็ดบด มื้อนี้สิสงสัยสิได้แกงเห็ดปวก ดอกบุ้งใหญ่บุ้งใหญ่ เห็ดปวกงานนี่แกงน้ำหวานพี่น้องเอ้ย แซ่บ โพดโพพี่น้องแม่มีผ้าลัดทุงลัดท่า โอ้ยเมื่อย ขี่รถลัดพี่น้อง พาเอามือเกี่ยวเขากับปะนั่น เฮ็ดก็อยากหา เขาก็อยากเกี่ยวพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใด ผู้เพิ่นยัง ไปเบิ่งมองเพิ่นเคยเก็บเพิ่นว่า พูดอยู่ใน อยู่ในอันป่าพอ สาวบัวไลก็รอถาเพิ่นเอิ้นคันมีก็ดิ คันบ่มีก็ถือว่าสิเฮาสิได้ หวนกลับ บ้านกลับเมือง <laughs> กลับเพื่อนพี่น้องอยากมาเกี่ยวข้าว เพราะมื้อนี้นั่นคือสิแดดอากาศก็ดิ จะเกี่ยวข้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวก็ยังหลายอยู่ ยังบ่ทันได้ครึ่งซ้ำ แม่มี่เพิ่นน่ะบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิได้เฮ็ดบด มาเพราะว่า จนเต็มท้องหู เพิ่นว่าโอ้ยเอากระตามาใส่ให้แน่เพิ่นน่ะ บ่มีหม้องใส่แล้วนี่เพิ่นว่า จำนี้มันก็สุบแซ่บแล้วเนาะพี่เนาะ เห็ดปวกหั้นนะ สมาดอกโพดโพแท้นี่ หมกโมหมกแตงแท้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นว่า มีท้องเลือดไทย มีแต่ดอกงามๆอันนี้อ่อนนี่ นี่สีมัน สีอ่อนๆตัวนี้อยากแก่แน่ สีแตกต่างกันเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าสีแก่พอดีกับประมาณนี้ สีแตกต่างกันเลยพี่น้องเอ้ย สีบ่คือกัน เห็ดบดนี่ก็เพื่อสิได้กินก็บ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องหาช่วงเวลาเขาหายามของเพิ่น เพื่อสิได้กินเห็ดบดก็ดิ ทั้งดมกา มีแต่ดอกบักใหญ่บักใหญ่ ตอนเก็บนะคือสีม่วนเนาะ ป๊อดดอกนี้นะ แกงแซ่บขนาดเลยจ้ะ โพดโพ งามขนาด จะมีแต่ดอกใหญ่เลยจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ อ่อนๆ ใหญ่ๆอ่อนๆ กระดอ มาเด้อพี่น้องพะอยากหมดจอมากินเด้อแกงเห็ดสุบเห็ดบด แกงเห็ดปวกพี่น้องเลย หมดจออ้าดอกนี้ก็งาม มันสีสุ่มพี่น้องเพราะว่าน้ำหมอกตกอีอยากกับฝนตกมือนั่น ก็ มันก็สิสุ่ม สุ่มนะตามคอนตามยังมันก็สิออกเห็ดเชื่อเห็ดบดมันมีอยู่แล้วพี่น้องนี่ก็ ในอันคอนนะ พอเชื่อเห็ดบดมันมีพอ ทำมันอันนะอ้ามีแต่ดอกงาม ถ้ามันสุ่มนะมันสิออก หาบอก บ่มีพี่น้อง ไปเมื่อเกี่ยวข่าวพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลส่องแม่มี่เนี่ยเด้ออำลาพาจากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมีเด้อพี่น้องขอบคุณลงนะ
คลิปหน้าพอกันใน อันพระอยากเดินเบิ่งเฮ็ดบดอันในถุงนี่ไปเบิ่งคลิปแม่มี่เด้อพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
คลิปแม่มี่นี่ถือว่าเต็มเพียบเลย
แม่น อันนี้ก็ หนักเนาะเขา
จดเครื่องกระตาตัวนี้กันเนี่ย
เหลือถุงยาง เหลือถุงยางใส่กระตาเป็นถุงกระตาพี่น้อง
ตัวนี้ก็แม่ใส่กระตาพอดีเต็มเนาะ
แม่น
อืมพอดีเต็ม
ทำไมว่าเขาบอกพระไม่เกี่ยวเขากับเขาหากันได้เนาะเห็ดเนาะ
ผ้าเอาพี่น้อง
แม่น
ผ้าเอาน้ำย่านพ้นตก
พักแกงเมื่อ พระเอาฉันได้คิดจักมา
ป้าพี่น้องอยู่นี่แม่มันตะปุทุกคนกิมหนาพอกันใหม่เด้อสวัสดี